สวัสดีครับวันนี้มาที่วัดภูหล่นนะครับ ซึ่งเป็นที่ ปฐมสมถะวิปัสสนากรรมฐานขององค์หลวงปู่มั่นนะครับ อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นนะครับ นะครับ เป็นทางขึ้นถ้ำสถานปฏิบัติธรรมของ องค์หลวงปู่มั่นนะครับ ก็ทำเป็นบันได ลักษณะบันไดเป็น บันไดหินศิลาแลงนะครับ ขึ้นไป ก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ครับ เป็นภู ลูกเล็กๆนะครับ วันนี้เป็น อา อากาศดีนะครับ ก็มีลม มีลมบ้างนะครับ อากาศหนาวอยู่พอไม่ไม่มากนัก ก็มีผู้คนมา ท่องเที่ยวและสักการะ อยู่บ้างพอสมควรนะครับ ซึ่งไม่ใช่วันหยุดราชการ แต่ถ้าเป็นวันราชการก็จะมีผู้คน มามากกว่านี้ นะครับ น่าจะครึ่งทางแล้วครับ เป็นภูเขาเล็กแล้ว แต่มองดูเล็กๆแต่ว่า ขึ้นมาจริงๆก็ สูงพอสมควรครับ เดี๋ยวน่าจะใกล้ถึงละ บน
เรียนมาแล้ว แต่เรียนมาใส่
นะครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็น บริเวณ สูงสุดแล้วนะครับ ก็จะเป็น ลานหินกว้างๆครับ บรรยากาศร่มรื่น นะครับขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นี่ก็จะเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่มั่นนะครับ ก็จะเป็น ภูเขาลูกเล็กๆอ่าก็จะมี อันนี้เป็นอะไรเป็นถ้ำครับ เป็นถ้ำ นะครับด้านหน้าเป็นเป็นถ้ำที่องค์หลวงปู่มั่นนะครับ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านได้ ใช้สถานที่นี้เป็นที่ ปฏิบัติธรรมหรือทำ กรรมฐานครับ ขออนุญาต กราบไหว้นมัสการครับ นะครับหลังจากเราได้กราบนมัสการนะครับ หลวงปู่มั่นแล้วครับ เป็น เป็นสถานปฏิบัติธรรมเป็นถ้ำสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็จะมี ภาพ หลวงปู่มั่นตรงนี้นะครับ เราจะไปดูสถานที่อื่นนะครับ ที่เป็นแหล่งธรรมชาติก็ที่เป็นเพิงผาถ้ำก็ ก็มีจุดนี้ครับแล้วก็ จุดนี้นะครับ ส่วนนั้นก็จะน่าจะเป็น ศาลาซึ่งเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เราเดินดูโดยรอบนะครับบริเวณนี้ อันนี้ก็จะเป็น เป็นถ้ำ ธรรมชาติบนบนยอดภูเล็กๆนะครับ อ่าซึ่งดูด้วยด้วยสายตาเนี่ยก็ น่าเป็นภูเขาเล็กขนาดสูง อ่าเนื้ออ่าระดับน้ำทะเลประมาณไม่น่าจะถึงห้าสิบเมตรครับ เป็นภูเขาลูกเล็กๆนะครับ เป็นภูเขา เล็กๆแต่ก็ เป็น ก้อนหิน ตั้งเรียงรายอยู่นะครับ ดูด้านหลังครับ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเป็นถ้ำสถานที่ปฏิบัติธรรมกันครับ นี่เป็น พระอาจารย์ไม่แน่ใจครับ เพราะว่า เป็นข้อความที่เขียนในก็เลือนลางแล้วอ่านไม่ออกเลย แต่ไม่ใช่รูปภาพของ หลวงปู่มั่นครับ อ๋อ อ่า ตรงนี้จะเป็น เอ่อ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่น นั่นก็คือหลวงปู่เสาครับ ขออนุญาตกราบ นมัสการ หลวงปู่เสากันตสิโลครับ อ่านะครับ ด้านในก็จะเป็นเป็นรูปภาพของ หลวงปู่เสาแล้วก็ มีไม้เท้าอยู่ครับ นี่ไงครับ เขียนบอกไว้เลย สถานที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เสาครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นถ้ำปฏิบัติธรรม ของหลวงปู่เสาอาจจะมีขนาด ก้อนใหญ่กว่าของหลวงปู่มั่นนะครับ ก็ก็เป็นลักษณะก้อนหินที่ ตั้งตั้งอยู่บนบนยอดภูเขานะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบตรง บนยอดภูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นหินก้อนใหญ่สองก้อน ตั้งอยู่บนยอดภู ซึ่ง สมัยก่อน พระอาจารย์เสาแล้วก็พระอาจารย์มั่นใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ เอาละครับต่อไปมาดูประวัติสังเขปขององค์หลวงปู่มั่นนะครับซึ่งเขียนไว้นะครับ คร่าวๆนะครับภูหล่นอยู่ห่างจากบ้านคำบงซึ่งเป็นบ้านเกิดขององค์หลวงปู่มั่นประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ ในราวปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับองค์หลวงปู่เสากันตสีโลซึ่งเป็น พระอาจารย์ของท่านได้นำท่านมาอบรมสมาธิบนภูหล่นแห่งนี้นะครับซึ่งเมื่อก่อนสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วย ไข้ป่าและสัตว์ร้ายต่างๆครับองค์หลวงปู่มั่นท่านจึงได้ นำชาวบ้านมาช่วย การขนหิน ดินโคลนขึ้นมาก่อเป็นถ้ำพอที่เป็น ที่อยู่อาศัยนะครับกันสัตว์ร้ายมารบกวนนะครับเวลาท่านทำความเพียรนะหรือท่านขณะปฏิบัติ ขณะที่ท่านปฏิบัติธรรมอยู่นะครับจะได้ไม่มี สัตว์ร้ายมารบกวนนะครับ หลังจากที่หลวงปู่เสานะครับพระอาจารย์ของท่านได้ อบรมนะจน รู้ชัดว่ากำลังสมาธิของของท่าน แน่วแน่นะครับ ได้เกิดขึ้นแล้วในในหลวงปู่มั่นท่านจึงได้แยก ออก แยกตัวออกไปจาก องค์หลวงปู่มั่นนะครับท่านจึงได้บำเพ็ญภาวนาอยู่ต่อบนภูหล่นแห่งนี้นะครับประมาณห้าปี นะครับหลังจากสถานที่แห่งนี้นะครับ หลังจากท่านจากสถานที่แห่งนี้ไปแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านได้แสดงธรรม ธรรมเทศนาอบรมโยมมารดา จนเกิดศรัทธานะครับตามท่านไป ในราวพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับหลังจากนั้นท่านก็ ไม่ได้ย้อนกลับมาอีกนะครับสถานที่ภูหล่นนะครับจึงเป็น ปฐมสมถะวิปัสสนากรรมฐานขององค์หลวงปู่มั่นนะครับตามประวัติที่ กล่าวไว้ดังนี้นะครับ คร่าวๆครับ ต้องขออภัยเพราะว่า ต้องขออภัยครับเพราะว่า ตัวอักษรนะ เรือนนะครับอ่านอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อ่ะประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็ขอจบการ แนะนำสถานที่ วัดภูหล่นแห่งนี้ เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ